มิ
ท่องคาถาหลวงปู่ผาง ทรัพย์ยังมา คาถาหลวงปู่ผางเนี่ยเพิ่นบอกว่าอย่าได้บกเกินหาด อย่าได้ขาดเกินวัง สัพพะพลังยังมาอยู่ทุกเมื่อทุกเมื่อทรัพย์ยังมา เวลาที่เฮาจกข้าวใส่บาตร หรือกำด้ามทัพพีตักข้าวใส่ใส่บาตรเนี่ยข้าวสวยเนี่ย เรียกว่าทรัพย์ยังมา เวลาที่หยิบถุงอาหารใส่บาตรก็เรียกว่าทรัพย์ยังมา สั้นๆ แค่นั้นนะ คนเราถ้าลุก ถ้าเรียกไม่ถูกชื่ออยู่นี่ลุกไหม ไม่มีใครลุก ถ้าบางทีบุญเก่าวาสนาเก่าบารมีเก่าเรามีเราสร้างเอาไว้ แต่เราไม่เรียกเขา เขาก็ไม่ได้มา เรียกเอาไว้ ที่เราทำบุญไปแล้วนี่เรียกเขามา ถ้าไม่มาช่วงนี้จะไปมาช่วงไหน เรากำลังกิน กำลังใช้ กำลังจับจ่าย ให้ทรัพย์ยังมา หรือว่าถ้าตายแล้วถึงจะมานะ มันไม่มีประโยชน์ มาก็ต้องมาช่วงนี้ ช่วงกำลังมีหน้าที่การงาน ถ้ามันหมดก็เรียกเอา มีเจ้าหนึ่งนะ อยู่ที่อำเภอพล เป็นคนจีน ร้านก็ช่างอยู่ แล้วกิจการเขาก็มีรถนะ เขาวิ่งรถขอนแก่น กรุงเทพ รถทัวร์ เขามีนี่ มีโรงสี มีโรงสีไฟ เขาเปิดร้านขายของชำ วันนั้นเนี่ย สี่โมงเช้าแล้ว คนมันยังไม่เข้าร้าน ไม่มีเลยล่ะ คราวนี้เขาคิดได้ยังไง เขาไปจุดธูป เขาบอกว่าหลวงปู่ หลวงปู่ผางเมตตาช่วยหน่อย คนไม่เข้าร้าน ไหนจะค่าลูกน้อง ค่าน้ำ ค่าไฟ ถ้าหลวงปู่ไม่เมตตานี่ตายแน่นอน ตายแน่นอนแกมา พอพูดแล้วไปปักธูปเอาไว้ แกก็ท่องคาถาเนี่ยนะ ทรัพย์ยังมา ทรัพย์ยังมาอย่างนี้ ไม่นานคนก็เข้าคิวมา เข้าคิวมันเข้าคิวยาวแต่ครับเนี่ย สี่โมงเช้านี่ยังห้าโมงเย็น ข้าวยังไม่ตกท้องเลย ไม่ได้ทานข้าว หิวก็หิว อยากได้ตังก็ได้ตัง เพราะว่าตังมันเข้ามา คราวนี้ได้ธูปอีกก็ไปจุด อ่า หลวงปู่ หลวงปู่ วันนี้พอเดียววันหน้าเอาใหม่นะ แกยังพูดเลย อ่า วันนี้พอแล้ว วันหน้าเอาใหม่ อ่า วันหน้าถึงให้มันมาใหม่อีก คนก็ทยอย ทยอยกลับไป ก็หยุดไป นี่เพราะความเมตตาจากหลวงปู่ผางเนี่ย ท่านบอกว่าหลวงปู่ผางจิตตคุตโต นะโมพุทธายะก็ได้ หรือว่าทรัพย์ยังมา ทรัพย์ยังมาก็ได้ ท่องเอาไว้ บางทีมีบุญวาสนาบารมีของเรามีอยู่ แต่เราไม่เรียกเขาก็ไม่มา เรียกเอา ถ้าไม่เรียกนี่ สมมติว่าเรานอนอยู่บ้านเนี่ย พ่อแม่เรียกเราถึงลุก เราถึงตื่น เราถึงไปหาหน้าที่การงาน แต่ถ้าพ่อแม่ไม่ ไม่ พ่อแม่ไม่เรียกล่ะ นอนล่วงเวลาเลย นี่นะ ต้องบอกว่าของดีอยู่ใกล้ตัว เรียกเอา เหมือนเราใส่บาตรตอนเช้าเนี่ย ถ้าวันไหนหรือกิจกรรมตัวไหนเนี่ย ถ้าใส่บาตรก็ให้อย่าคุยกัน ท่องคาถาทรัพย์ยังมาอยู่ในใจ คือเรากำหนดลมหายใจเข้าออกเดี๋ยวว่าถ้าทรัพย์ยังมาทรัพย์ยังมา มันจะดีกว่าที่เรามาถกเถียงมาคุยกัน อ้าวพอแค่นี้เนาะ
สาธุ